โอ้มคาถาเรียกปลาคาถาเรียกปลา
โอ้ย โอ้ย <laughs> น้องไม่กัดนะคะเนี่ยให้จับด้วยให้จับด้วย
อันดับแรกเราให้กาแฟมัน เราไม่เททีเดียวนะเราเทให้ให้ให้กาแฟเขาอมน้ำก่อนเออแล้วก็หยด เพราะกาแฟดริปคือกาแฟหยด ต้องค่อยๆหยด
สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านปลาคราฟดอยสะเก็ดนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีปลาคราฟสองหมื่นกว่าตัวเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลาคราฟกันนะคะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูปลาคราฟด้านในกันค่ะ บ้านปลาคราฟนะคะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะทุกวันเนาะ อันนี้จะเป็นแบบสไตล์บ้านสวนเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วก็บ่อน้ำใหญ่มาก จากตัวเมืองมาร้านปลาคราฟเฮาส์ประมาณ ยี่สิบสาม โล แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ขับมาเรื่อยๆจนถึงบ้านต้นเปานะคะ ให้เลี้ยวเข้ามาในบ้านต้นเปาเข้ามาประมาณอีก หก โลนะคะ ก็จะถึงร้าน ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูปลาคาร์ฟด้านนู้นกันดีกว่าค่ะ เยอะมาก ตื่นเต้นมากเลย <laughs> จุดให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะ ก็จะมีสองจุดนะคะ ด้านนี้แล้วก็อีกด้านนู้นจะอยู่ตรงกลางน้ำนะคะ ตรงนู้นเนาะ นี่ด้านในร้านนะคะ วันนี้แม่ค้าไม่มาขายอาหารนะคะ แมวอดกินเลย <laughs> วันนี้สงสัยจะกินแค่ไอศครีมแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆเนาะ นี่เขามีเพ้นท์ปลาคาร์ฟไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นไอติมของที่ร้านนะคะ เมนูเครื่องดื่มนะคะ นี่อาหารปลาของเรา อาหารเครื่องดื่มเขาก็ไม่แพงนะคะที่นี่ แก้วละสี่สิบห้าสิบนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีที่ให้นั่งชมวิว ตรงโน้นก็จะเป็นจุดให้อาหารปลานะคะ ด้านล่าง ลัคกี้เจนสั่งเป็นนมชมพูนะคะ แก้วละสี่สิบบาทเองเนาะ ถูก <laughs> เดี๋ยวลงไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันค่ะ โอ้ย ปลาคราฟปลาคราฟเยอะมากเลย เขาบอกว่าเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย ตอนนี้ได้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วนะคะ นี่ ประมาณ สองหมื่น เกือบ สามหมื่น ตัวเลยนะคะ ปลาคาร์ฟที่นี่ นี่ โอ้ คาถาเรียกปลา คาถาเรียกปลา มาแล้ว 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 โอ้ โอ้ย น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว โอ้ย โอ้ย เยอะ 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 โอ้ย สีสวยมากเลย <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ย มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย อันนี้แปดเก้าเดือนแล้วนะคะ ที่เลี้ยงมาเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาจับปลาคาร์ฟกันเฮ้ย ว้าย อืม น้องไม่ดื้อ น้องไม่โซน น้องเชื่องมากเลยให้จับด้วย เย้ย
แล้วก็บีบ
เดี๋ยวเรามาดูการดริปกาแฟกันค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องคั่วกาแฟนะคะ นี่อุปกรณ์ นี่จะเป็นเครื่องบดกาแฟนะคะ
สีมันจะต่างกัน อันนี้ไว้โชว์นะครับจับมือครับใช้มือปกติถ้าถ้าเราอันนั้นเขาจะไปใช้มือนะฮะ
เดี๋ยวนะคะจะมาใจมือ
ดูดูสีอ่ะดูอันนี้คือเข้มอันนี้อันนี้ไม่มีเปรี้ยวละ
อ๋อ
อันนี้คือคือขมเลย ขมเลย
อันนี้สีมันจะแตกต่างกันเนาะ
ฮะมันจะใช้เวลาต่างกันนะครับ วิธีคั่วกาแฟก็คือแค่หมุนเอง
เดี๋ยวมาดูวิธีคั่วกาแฟกันค่ะ
เดี๋ยวคั่วกาแฟกันนะครับ อันนี้จะเป็นบางวันนะครับแล้วแต่จังหวะ ตัวนี้คือเขาจะมาใส่กาแฟเพราะว่าอันนี้คือการ warm หม้อให้หม้อมันร้อนก่อนเหมือน warm กระทะ
อ๋อเป็นการเป็นการ warm หม้อก่อนต้อง warm ก่อนใช่ไหมคะ
warm เรา warm ประมาณนาทีหนึ่ง
<laughs> ประมาณนาทีหนึ่งก่อนที่จะเอากาแฟไปคั่วเนาะ
อ่าประมาณถ้าบางคนเนาะแบบมือโปรต้องมีเทอร์โมมิเตอร์วัดอะไรเงี้ยแต่แบบนี้ไม่ต้องเยอะหรอก
อ๋อ
คือเอาประมาณสักนาทีนึงอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้ว่าหม้อมันร้อนละ แล้วเราก็
อ๋อวัดว่าอุ่นได้อุณหภูมิแล้วค่อยเอาใส่
อ่าประมาณร้อยองศาร้อยยี่สิบอะไรองศาอะไรเงี้ยเขาเงี้ย อันนี้เราไม่ต้องละ อ่าแล้วเราก็หยุดก่อนก็ได้เจ้า เราก็ใส่กาแฟหน่อย อันนี้ทำอันนี้มันหม้อเล็กเราก็ใส่นิดเดียวเดี๋ยวก็สุกละ
เอากาแฟใส่แบบนี้นะคะ <laughs> คั่วคั่วประมาณกี่นาทีพี่
อ่าหมุนเลยจ้ะ อ่าอันนี้มันปริมาณมันนิดเดียวเนาะมันแล้วแต่เราใส่กาแฟลงไป ปริมาณเยอะก็ก็เยอะนิดนึง
อืม
เออนานนิดนึงแต่นี่ใส่ปริมาณน้อยแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เรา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 ไม่ต้องดูว่ามันนานแค่ไหนเรา
ดมกลิ่นเหรอ
เรา เราฟังเสียงมันเหมือนป๊อปคอร์นอ่ะ
<laughs> อ๋อ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขยายตัว
อืม
คือตอนนี้ควันเริ่มออกเห็นไหมฮะคือพอกาแฟเนี่ยเม็ดกาแฟโดนความร้อนมาขยายตัว มันจะเหมือนป๊อปคอร์นอ่ะไอ้เปลือกมันจะมีเปลือกบางๆชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะจะจะทำให้เปลือกชั้นนอกหลุดออกมาเนี่ยเริ่มมีควันเอาหมุนเลยจ้ะหมุนเลย อ่ายังยังหมดยังมาแตก
ยังไม่แตกเด้อ
ยังยังยังขยายตัวเลย
<laughs> ยังไม่ขยายตัว
คือจริงๆถ้าใส่ปริมาณกาแฟพอดีมันประมาณสี่นาทีครึ่งหม้อเล็กนะหม้อเล็กประมาณสี่นาทีครึ่ง สี่นาทีครึ่งอาจจะได้คั่วอ่อน เพิ่มมาอีกสามสิบเป็นคั่วกลาง
อ๋
แล้วก็จะไปเข้มมันก็แล้วแต่เวลาที่เราคั่วไป
อ มีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะคะ <laughs> คั่วกาแฟ
นะฮะเริ่มเปลี่ยนสีนิดนึงละแต่ยังไม่
เริ่มเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีละ
เหมือนคั่วเม็ดมะขามเลย
อ่าเหมือนจริงๆมันหลักการเดียวกับคั่วเม็ดมะขามนะครับเนี่ยฮะอันนั้นเริ่มเปลี่ยนสีเห็นไหม
<laughs> ยังคั่วเม็ดมะขามอ่ะ อ่านี่
เห็นไหมจากสีตุ่นๆเห็นไหมเนี่ยมันเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนสีแล้วเริ่มข้างในไอ้ตัวนี้ร้อนมาก
อืม
อ่าเดี๋ยวหมุนไปเรื่อยๆอ่าอันนี้เริ่มเป็นคั่วอ่อนแล้วเห็นไหมื
อ ม
อืม
คั่วอ่อนแต่ยังไม่ได้
เริ่มคั่วอ่อน
กลิ่นหอมเป็นไงเนี่ยคือกลิ่นกาแฟที่หอมจริงๆ
อืม
อ๋อถ้าเราคั่วใหม่ๆมัน
ใหม่ๆเนี่ยสุดยอดแล้วบดเลยแล้วดริปเลยเนี่ยหอมมากเข้มข้นได้ใจ
คั่วใหม่ๆนี่หอม
แล้วมันเป็นเกรดกาแฟเกรดดีด้วย
อืม
ถ้าเป็นกาแฟเกรดนี้นะที่ละที่ที่สวนเรานี่นะไม่ไหว ลองละไม่อร่อย
อืม
<laughs> เพราะว่าความสูงก็ไม่ได้อุณหภูมิอะไรก็ไม่ได้เนี่ย
อืม
จริงๆนี่เราเราเราไม่ต้องจับเวลาก็ได้เราฟังเสียงแบบแต๊ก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 พอมันแต๊กแต๊กที่สองนี่คือได้ละ
อ๋อไม่ต้องจับเวลาแบบฟังเสียงถ้ามันแตกนี่ใช่เลยเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้แต๊กที่สองนี่คือคือข้ออ่อนละข้ออ่อนได้ละเงี้ย
ได้ละ อ๋อ
อ๋อคือ
แต่นี่เนี่ยฮะเราจะเอาอันนี้เริ่มอ่อนไปไปกลางละไปกลาง
อื
อ่าไปกลางละอาจจะกลางละเดี๋ยวจะไปเข้มแต่กลางไม่เอาไม่เอาเข้มมากแล้วดูสีก็รู้ฮะ เนี่ยอันนี้อันนี้มันกลางละแต่กลางจะไปเข้มหน่อยก็ได้ สีมันได้อ่ะแค่นี้แหละได้กินละโอเคละ
อ้าวเรียบร้อยนะคะ
เนี่ยคือความสวยงามเห็นไหมมันมีความมันเห็นไหมเห็นไหม่
นี่มาดู นี
อันนี้คือคั่วกลางกลางจะไปเข้มละแป๊บเดียวเห็นไหมได้กินแล้วเนี่ยกาแฟ
คั่วกลาง
เนี่ยกลางจะไปเข้มละมีความมันอยู่ เนี่ยสีก็รู้ฮะอันนี้อ่อนกลางไปเข้ม
แล้วพอเราคั่วเสร็จเราก็บดได้เลยหรือต้องรอมันเย็น
รอรอแป๊บเดียวรอมันถึง
ต้องรอมันเย็น
รอเย็นสักพักใช่ไหมคะ ค่อยค่อยไปบด
แป๊บเดียวอันนี้ขอขอนี่ก่อนอันนี้ อันนี้ลองทำเอง
นี่ที่บดกาแฟของพี่เขานะคะมีหลายรุ่นนะคะโบราณก็มีนะคะ
เครื่องดริป แต่ว่าสุดท้ายง่ายที่สุดคือหวด เนี่ยเอาหวดเนี้ยใส่แล้วก็ดริป
มีหลายรุ่น
แค่นี้แหละ
อ๋อเป็น
ไม่ใช่ยากไม่มี
เออ
อันนี้เป็นเก่าแก่เนาะ
อะไรเลยมีแค่นี้ ก็คือจะคั่วก็
คนรู้อะง่าย
ไก่
ก็คั่วคั่ว
ที่สุด
เก่า
จะเอาจะชอบแบบไหนอะถ้าชอบเปรี้ยวก็ตัวเนี้ย
อันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟที่เก่า
ใช่ไหม
อ่า
ถามคนง่ายรู้อะง่ายเขาศึกษามาแล้วมันรู้เมื่อก่อนเล่นไบโอ
แก่แล้วก็โบราณมากนะคะ นี่ต้องนักสะสมนะคะ ถึงจะมีเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เวลาผ่านด่านไม่ได้ต้องโทร
สวยมากเลย
ก็ต้องไปไปถาม <laughs> ไบโอตัว
หาแบบ เฮ้ยไอ้แบบ
เป็นบดมือนะ
นี้ผ่านยังไงวะ
เอ้ย
คะ
กูมาถึงตรงนี้แล้วกูจะไปยังไง
เครื่องบดมือเนาะ
ครับเครื่องบดมือ
วะเนี่ย เอาได้จำได้เลยอะมันเป็นเล่นผีไม่ไป
เออ
นี่ เดี๋ยวเรามาดูการบดกาแฟกันนะคะ
เนี่ยบทนะครับเอาบทนี้ มีบทหลายแบบครับบท
<laughs> มี มีบดหลายแบบนะคะ
แล้วแต่ชอบ
แต่ใช้มือหมุนนะคะ
โอเคอันนี้คือคั่วอ่อนนะครับ คั่วอ่อนมันจะสีสีก็ก็บอกอยู่แล้วครับ
คั่วอ่อนนะคะกาแฟจะเป็นสีออกอย่างเงี้ยอ่อนๆนะคะ
ฮะ นะฮะอันนี้คือคั่วกลางไปแล้วอันนี้คือคั่วเข้มนะฮะ
อันนี้หมดยังเนี่ย โอ้ยยังไม่หมดเลยว่ะ
เอาแค่นั้นน่ะอยู่ที่บ้านก็ไม่มีอะไรก็เอาบ้องไม้ไผ่เนี่ยกระบอกไม้ไผ่เอาหวดมาวางเอากระดาษกรองวาง
อืม
เอาน้ำร้อนเทได้กินแล้วกาแฟ
เหรอ
หรือไม่หรือไม่ถ้าจะเอาสำเร็จก็คือว่าเดี๋ยวบดเป็นผงไว้ให้ก็ได้เอาเนี่ยกลับบ้านอันเดียว
อืม
ไปถึงอยากกินกาแฟสดก็เอาผงกาแฟใส่นี่ กับกระดาษกรองกลวย เอาน้ำร้อนผ่านได้กินกาแฟแล้ว
อืมง่ะ
คือขับข้ามขั้นตอนหมดเลย แล้วแต่ว่าจะชอบว่าชอบอ่อน
<laughs> สะดวกสบาย
กลางเข้มแค่นั้นเองอันนี้เดี๋ยวให้ชิมอ่อนกาแฟเปรี้ยวที่ดีคือตัวนี้ คือมันอ่อนมันเปรี้ยวแต่มันมันจะหอมมันจะหอมหวาน อันดับแรกเราให้กาแฟมัน เราไม่เททีเดียวนะเราเทให้ให้ให้กาแฟเขาอมน้ำก่อนเออแล้วก็หยด
ให้มันอมน้ำ
เพราะกาแฟดริปคือกาแฟหยด ต้องค่อยๆหยด
เหมือนอย่างเวลาร้านกาแฟอะถ้าแต่บางทีเขาเปิดก่อนแล้วปิด ให้มันอมออกแล้วแล้วค่อยเปิดดันอีกที
อ่าใช่ แก๊สเขาออกใช่ไหมมันจะมีแก๊สมีฟองออกมาใช่ไหม มีฟองแก๊สออกมา
อุ้ยพุงป่อง กินอาหารทั้งวันเนี่ยอุ้ย <laughs> อืม โอ้โห วันนี้ก็สนุกมากค่ะ มาให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟแบบเยอะมาก ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย